สวัสดีครับ ผมหลุยจาก InnoLab Channel นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิทยาศาสตร์จานเดียวครับ รายการที่จะเสิร์ฟความรู้คู่กับจานอาหารที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักที่ไหนมาก่อน และเมนูที่ผมจะนำมาเสิร์ฟในวันนี้นะฮะมีชื่อว่า Baked Amaranthus viridis with Cheese ครับผม แน่นอนครับ มีคำว่าชีสอย่างนี้เป็นเมนูสากลแน่นอนฮะ มาสู่ช่วงของคำศัพท์กันนะครับคำแรกในวันนี้ครับ bake แปลว่าอบหรือว่าปิ้งนั่นเองครับผม ส่วนคำว่า Amaranthus viridis เนี่ยนะฮะเป็นพืชชนิดหนึ่งครับผม ซึ่งจัดได้ว่าเป็นพืชสมุนไพรครับผม เป็นพืชพุ่มเตี้ย ซึ่งจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 60-80 เซนติเมตรเท่านั้นครับ นอกจากนี้นะฮะเจ้าพืชตัวนี้เนี่ยยังมีประโยชน์อีกมากมายทางด้านการนำมาประกอบอาหาร ทางด้านการแพทย์ แล้วก็ยังเคยถูกจัดว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอมตะในสมัยกรีกโบราณด้วยครับ ต่อมาครับผมคำว่าชีสเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วชีสหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเนยแข็งนะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากนม แล้วก็ได้มาจากวัวหรือว่าแพะอีกทีหนึ่งเนี่ยแหละครับ เหมือนที่เราได้เคยพูดไปแล้วเนาะในรายการ InnoLab Cafe เมื่อวันก่อนครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยคงจะไม่ต้องอธิบายกันมากมายคงจะเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับใครหลายๆคน และผมก็เชื่อว่ายังเป็นเมนูโปรดของใครอีกหลายๆคนด้วยครับ และเมนูของเราในวันนี้ก็คือ Baked Spinach with Cheese หรือว่าผักโขมอบชีสนั่นเองครับผม คำว่า Amaranthus viridis เนี่ยนะฮะ ก็คือชื่อวิทยาศาสตร์ของผักโขมนั่นเอง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอีก 2 ชื่อเลยนะครับ ที่เราอาจจะเรียกได้ก็คือ 1 Slim Amaranth แล้วก็ 2 Green Amaranth มาถึงจุดนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าคำว่าผักโขมเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ spinach หรอ เหมือนในชื่อเมนูเมื่อกี้ว่า baked spinach แต่ทำไมพอแปลออกมาจากศัพท์วิทยาศาสตร์ถึงเป็น Amaranthus viridis แล้วก็กลายเป็น amaranth ได้ จริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบอกว่า spinach เนี่ยไม่ได้แปลว่าผักโขมนะครับ แต่ว่าแปลว่าผักป่วยเล้งครับผม นั่นหมายความว่าพระเอกยอดกะลาสีเรือของเราหรือว่าป๊อปอายเนี่ย ไม่ได้ชอบกินผักโขมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วป๊อปอายเนี่ยชอบกินผักป่วยเล้งไปตลอดเลย นี่เป็นอะไรกันเนี่ย ตอนผมรู้ความจริงครั้งแรกเนี่ยก็เข่าทรุดอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนกับว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องลวงหลอก นอกจากนี้นะครับ ผมยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์หักมุมสุดๆ มาให้ทุกคนได้รู้กันครับผม จริงๆแล้วที่เรากินกันอยู่เนี่ยฮะ เจ้าเมนูผักโขมอบชีสเนี่ย มันไม่ใช่ผักโขมครับ แต่ว่าพวกเราทุกคนกำลังกินผักป่วยเล้งอบชีสอยู่ มันอะไรกันเนี่ย มันอะไรกันเนี่ย
มันอะไรกันเนี่ย
หักมุมสุดๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องขอแก้ชื่อเมนูที่เป็นศัพท์วิทยาศาสตร์ใหม่นะฮะ เป็นคำว่า Baked Spinacia Oleracea with Cheese ถึงจะถูกต้องที่สุดครับ ป่วยเล้งเนี่ยนะฮะมีประวัติที่ซับซ้อนมากนะครับ ที่บอกว่าชื่อเนี่ยได้มาจากประเทศจีนเนี่ยเพราะว่าเป็นผักที่มีชื่อจีน ได้รับการลงลายลักษณ์อักษรเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ที่ประเทศจีนในช่วงสมัยราชวงศ์ถังครับผม แต่ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากจีนนะครับ ต้นกำเนิดจริงๆอยู่นู่นเลยครับแถบเปอร์เซีย แล้วก็ถูกนำเข้ามาในประเทศจีนด้วยกษัตริย์เนปาลอีกทีหนึ่ง นอกจากนี้ครับยังด้านไปถูกอกถูกใจทหารชาวอิหร่านครับผม ถูกใจขนาดไหน สมัยนั้นเนี่ยอิหร่านรบอยู่กับสเปนครับผม ทหารอิหร่านเนี่ยพกไปกินด้วยเลย ในระหว่างการรบกันเลยเนี่ยนะครับ รบกันไปรบกันมาตีกันไปตีกันมาครับ ทหารสเปนติดใจ ทหารสเปนกินตามครับผม อร่อยขนาดนั้นเลยนะ <laughs> โอเค กลับมาที่ผักโขมของเรากันครับ Food Safety ครับผม ผักโขมเนี่ยฮะถูกจัดว่าเป็นผักที่มีคุณค่าคุณประโยชน์มากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดอาหารที่มีประโยชน์อย่างหนึ่งเลยครับ เพราะว่าสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างวิตามิน K ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับมีผลการทดลองจากการศึกษาวิจัยกับสัตว์ทดลองเนี่ยนะฮะให้หนูกินผักโขมครับผม แล้วก็พบว่าผักโขมเนี่ยมีฤทธิ์ต้านเบาหวาน แล้วก็ช่วยสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้อีกด้วยครับผม นอกจากนี้นะฮะยังมีฤทธิ์ต้านมะเร็ง ช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ด้วยครับผม ซึ่งเป็นเซลล์มะเร็งตับ เซลล์มะเร็งเต้านม แล้วก็เซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ แต่ทีนี้ครับ เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วหรือว่าพ.ศ. 2561 เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาประกาศครับผมเกี่ยวกับความปลอดภัยด้านอาหารในประเทศแคนาดาครับ มีการรายงานเรียกคืนผลิตภัณฑ์ผักโขม แล้วก็ผักกาดสีแดง ซึ่งผลิตโดยบริษัทเจ้าหนึ่งครับผมขออนุญาตไม่บอกชื่อแบรนด์แล้วกันนะครับ เนื่องจากตรวจสอบพบว่ามีการปนเปื้อนของเชื้อ Listeria monocytogenes ครับผมซึ่งเป็นเชื้ออาหารเป็นพิษเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ครับปีต่อมาครับผมหรือว่าปีพ.ศ. 2562 เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขที่ติดตามเรื่องนี้ก็ออกมาประกาศอีกครั้งครับผมว่าแบรนด์เดิมเลย ผลิตภัณฑ์เดิมเลยก็คือผักโขมเนี่ยแต่ว่าครั้งนี้ไปเกิดเรื่องที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศติดกับแคนาดาเนี่ยนะฮะรอบนี้มีเชื้อปนเปื้อนของเชื้อซาโมเนลลาครับผมซึ่งเป็นเชื้อโรคอาหารเป็นพิษ แล้วก็โรคไข้ไทฟอยด์ครับผมแล้วก็มีการเรียกคืนสินค้า มีการ ห้ามนำเข้าไปช่วงหนึ่งครับซึ่งทั้งหมดนี้นะฮะสำนักส่งเสริมและสนับสนุนอาหารปลอดภัยแจ้งว่าผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาเหล่านี้เนี่ยแม้ว่าอาจจะไม่ได้ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ผู้บริโภคเนี่ยระมัดระวังตัวแล้วก็หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ข้างต้นหรือก่อนบริโภคผลิตภัณฑ์ข้างต้นเนี่ยก็ควรจะมีการ ปรุงให้สุกก่อน โดยใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 70 องศาเซลเซียสขึ้นไปครับผมแล้วก็ใช้เวลาในการปรุงเนี่ยอยู่ที่ 2 นาทีขึ้นไปครับเพื่อทำลายเชื้อที่ปนเปื้อนมากับอาหารนั่นเองครับดังนั้นผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยก็ควรที่จะรู้จักป้องกันตัวกันไว้นะครับอย่าประมาทครับแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วปี 2 ปีก็ตามก็ไม่ควรประมาทครับผมไม่ว่าจะซื้อผักซื้ออาหารอะไรใดๆมาจากแบรนด์ใดๆก็ตามก็ควรที่จะมีการทำความสะอาดให้ดีก่อนอย่างผักเนี่ยก็ต้องล้างก่อนพอนำมาปรุงอาหารอะไรใดๆก็ต้องปรุงให้สุกเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อาจจะปนเปื้อนมากับอาหารนั่นเองครับผมและสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะฮะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้าเมนูของเราพร้อมเสิร์ฟทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรง แล้วพบกันใหม่ทาง Innolab Channel ครับผมสำหรับวันนี้ผมหลุยส์ นรุต เลากุลสารต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ